มีอีกมากเลยนะบนชั้นหนังสือ การสะสมจิ๊กซอว์นี่เป็นงานอดิเรกของเธอหรือเปล่า ฉันซื้อเพิ่มให้กับผู้มีพระคุณของฉันได้ไหม
นี่ไม่ใช่จิ๊กซอว์ปริศนาที่แก้ได้ง่ายนะ ฉันใช้เวลาและพลังงานมากมายกับมัน นายคิดว่านี่เป็นสิ่งที่นายสามารถซื้อได้งั้นเหรอ
ไม่เอานะมันเป็นความผิดของฉันเองผู้มีพระคุณ เธอดูเหมือนจะกดจริงๆ ดูเหมือนว่าฉันจะได้อะไรจากสิ่งนี้นะ บางทีจิ๊กซอว์นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้น ข้าจะช่วยท่านทำไมนะ
นายเพิ่งทำพัง สิ่งที่ฉันใช้เวลามานาน อะไรทำให้นายคิดว่ามันง่ายที่จะแก้ไขมันให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม
ใจเย็นๆท่านผู้มีพระคุณ มันเป็นแค่เรื่องของเวลา ไม่มีอะไรเทียบได้กับเกมปริศนาเสี่ยงแห่งเวลา แม้ว่านี่จะเล็ก แต่การมีลวดลายนั้นทำให้มันสะดวกมากขึ้น
นายพูดเหมือนมันง่ายมาก นายทำได้หรือเปล่าเหอะ
แน่นอนสิ ข้าจะจัดการมันใหม่ ข้านั้นมีทักษะที่เชี่ยวชาญ ข้าสามารถช่วยผู้มีพระคุณของข้าในคืนนี้ อย่างนั้นแล้วจะไม่ไล่ข้าไปใช่ไหม
หากเป็นอย่างนั้น จิ๊กซอว์นี่มี 29 ชิ้นนะ แต่ถ้านายทำได้ภายใน 5 นาทีแล้วก็ ฉันจะให้นายอยู่ต่อ
29 ชิ้นเหรอ ถ้าเป็นอย่างนั้นจะต้องเป็นปริศนาที่ยากจริงๆใช่ไหม
หุบปากของนายซะ นายจะทำหรือเปล่า ฉันจะจับเวลาแล้วนะ ปริศนานี้ยากเพราะมี 5 อันที่ค่อนข้างยาก โดยปกติแล้ว คนทั่วไปจะแก้ปัญหามุมแรก และสับสนกับมุมที่ค่อนข้างยาก จะมีมุมพิเศษเหลืออยู่ ยิ่งไปกว่านั้น หลายชิ้นส่วนมีขอบตรง และดูเหมือนว่าอาจเป็นชิ้นส่วนที่มีขอบ เมื่อเวลาผ่านไปคนจะต้องจัดเรียงต่อไป และพยายามต่อไป นอกจากนั้นแม้ว่ามือใหม่จะใช้เวลาหลายชั่วโมงกับมัน แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เวลาสั้นที่สุดที่ฉันใช้แก้ปริศนาคือครึ่งชั่วโมง ฉันมั่นใจว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกบ้านี่ไม่เคยเจอปริศนาแบบนี้มาก่อน
ผู้มีพระคุณฉันแก้ปัญหาได้แล้ว
หา นายเคยแก้ปัญหานี้มาก่อนหรือเปล่า นายทำเสร็จเร็วขนาดนั้นได้ยังไง
ฉันใช้เวลาน้อยกว่า1 นาทีในการปลดล็อกปริศนา 24 ชิ้น อย่าพยายามเปรียบเทียบสิ่งนี้กับสิ่งนั้น ผู้มีพระคุณท่านทราบหรือไม่ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงหรือผู้มีเกียรติขอร้องให้ข้าช่วยแก้สิ่งเหล่านี้ในอดีตเมื่อเป็นเรื่องของความฉลาดข้าไม่เคยสูญเสีย
ฉันอดไม่ได้ที่จะยอมรับว่าคำพูดของเจ้าจิ้งจอกนี่เป็นเรื่องจริง
ผู้มีพระคุณท่านต้องรักษาคำพูดแล้วล่ะ เรื่องที่จะให้ข้าอยู่ที่นี่
ฉันรักษาคำพูดเสมอแต่นายต้องไขปริศนาทั้งหมดที่นายไขได้ในคืนนี้
ได้เลย
มาดูกันว่าเจ้าจิ้งจอกเวรกรรมนั่นจะแก้ปัญหานี้ได้แค่ไหนกันเชียว เขาแก้ไขไปแล้วครึ่งนึงเหรอ
ท่านจะไปนอนไหมผู้มีพระคุณ ท่านอยากไขปริศนากับข้าหรือเปล่า
นายทำมันพังด้วยตัวเอง ดังนั้นนายก็ต้องแก้มันด้วยตัวเองเช่นกัน ฉันจะไปนอนแล้ว อย่าแตะต้องอะไรเชียวล่ะ ไม่เช่นนั้นฉันจะไล่นายออกไป
ฝันดีนะราตรีสวัสดิ์ผู้มีพระคุณของข้า